ต้องการขอคำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร คอนโด ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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 
ผมได้โพสต์ไว้ทาง Facebook Fanpage ส่วนตัวของผมนะครับก็ชื่อเดียวกันหมดเลย นะครับชื่อเดียวกับ YouTube ชื่อเดียวกับเอ่อ TikTok อะไรก็ชื่อเดียวกันหมดแหละก็คือซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยนะใครยังไม่ได้เป็นแฟนตัวยงแฟนอะไรก็เข้าไป ไปเป็นเพื่อนเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นแฟนคลับกันกันละกันนะฮะเออนะครับมีสาระความรู้และความบันเทิงมากมายผมโพสต์ไว้แบบนี้ว่า ลัคนาราศีกรกฎ ลัคนาราศีเมษความรักในช่วงนี้ช่วงนี้นะครับ นะวันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะวันนี้วันที่สิบเอ็ดหรือเปล่าเอ้ยสิบหรือสิบเอ็ดเนี่ยนะครับผมได้โพสต์ไว้ว่าในช่วงนี้ความรักในช่วงนี้น่าจะมาในรูปแบบที่แอบกินแอบกินกันหรือลากไปกินในน้ำโอ้โหมึงเอ้ยต้องแอบกินกันหรือลากไปกินในน้ำเพราะว่าถ้าเปิดเผยเปิดเผยเมื่อไหร่จะนำมาซึ่งความทุกข์ใจ ไม่ใครก็ใครคนหนึ่ง ถ้าเปิดเผยเมื่อไหร่จะนำมาซึ่งความทุกข์ใจไม่ใครก็ใครคนหนึ่งนะครับ เออแล้วก็บอกต่อไปว่ายัดหาในน้ำมันน่าจะเหมาะสมที่สุด <laughs> ยัดหาคงจะไม่ต้องบอกหรอกนะว่ามันแปลว่าอะไร เออนะกรกฎกับเมษผมอ่านตามดาวเลยตามดาวจริงๆ นะครับเพราะว่าอย่างกรกฎเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่าดาวมันเล็งลัคนาหลายดวงอย่างเมษเนี่ยดาวเจ้าเรือนความรักก็ไปสัมพันธ์อยู่กับดาวหลายดวงและในความหมายตรงนั้นมันก็มีความหมายของดวงดาวในลักษณะที่แอบซ่อนอยู่ ฉะนั้นจะคบกันก็อย่าไปต้องไปเปิดเผยมากเพราะว่ามันก็ไม่ได้นำผลดีหาเหวอะไรมาให้คุณหรอก นะครับหรือก็ไม่ก็ไม่คุณกับแฟนไอ้คนที่คุณคบหาอยู่เนี่ยเปิดเผยและทุกข์ใจผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเขาอาจจะยังไม่เลิกกับแฟนเก่าเขาสนิทเขาอาจจะยังไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขาคุยกับคุณเขาอาจจะยังอยากจะดูคุณก่อนแล้วคุณอาจไปออกตัวแรงเกินไปบางทีก็ไม่ดีเออเขาอยากจะแค่ดูคุณก่อนแต่คุณเสือกไปออกตัวแรงเกินไปจะทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากเขาก็ไม่แฮปปี้ก็ทุกข์ใจเดี๋ยวมันจะกระทบถึงความสัมพันธ์ได้ นะผมติงและเตือนชาวกรกฎและเมษไว้ก่อนเลยในช่วงตรงนี้นะครับตรงนี้ของผมก็คือก็จากตรงนี้ถึง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ก็น่าจะ เอ่อพอเหมาะพอควรกับรอบวงโคจรของดาวตรงนี้แล้วนะครับยังไงก็ตามขอให้โชคดีมีความสุขนะครับไปก่อนสวัสดีครับ
ออกแบบลายเซ็นเซ็นอย่างไรให้ชีวิตมันเฮง ปัง เซ็นอย่างไรให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ออกแบบลายเซ็นเฉพาะบุคคล กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย